สำหรับใครที่อยากรับเงินฟรี 7 บาท เพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลดรับเงินฟรี 7 บาทเข้า TrueMoney Wallet นะ เกมนี้ก็เป็นเกมมาใหม่ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาคะแนนแบบละเอียดยิบเลยนะทุกคนสามารถรับได้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วเพื่อนๆสามารถถอนได้แน่นอนนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถรับฟรี 7 บาทเข้า TrueMoney Wallet สำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับผมก็เพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานนั่นแหละนะครับมีคนเม้นบอกว่าเฮ้ยพี่มันถอนได้จริงนะเกมนี้เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะมาหาคะแนนลองดูกันก่อนนะ EP หน้าเดี๋ยวจะมาถอนลองดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการหาคะแนนแบบละเอียดเลยนะว่าเกมนี้หาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพื่อนๆได้รับฟรีแล้วอยู่ที่ 20,000 กว่าคะแนนนะครับนี่ตรงนี้นะครับก็จะได้รับเพิ่มอยู่ที่ 7 บาทนั่นเองเพียงแค่เพื่อนๆหาเพิ่มอยู่ที่ 7,995 คะแนนนะครับซึ่งไม่เยอะนะทุกคนซึ่งไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองหาลองดูละกันว่ากิจกรรมนี้เราจะสามารถหาได้หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับระหว่างเหรียญสีเหลืองๆตรงนี้นะครับรูปแบบเหรียญ 25,585 เหรียญก็คือเหรียญที่เราสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ส่วนเหรียญตัวที่2นะครับก็จะเป็นเหรียญธนบัตรนั่นเอง 77,540 คะแนนนะครับก็คือสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้แต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือเพื่อนๆนะต้องทำการ ดูวิดีโอทำภารกิจเช็คอินตัวแรก ทำภารกิจรับ 10 คะแนนตัวที่ 2 สังเคราะห์ 1 โพดำนะตัวนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเกิดจากอะไรนะ1โพดำตัวนี้นะตัวที่3นะครับดูวิดีโอ 2 ครั้งตัวที่ 4 ดูวิดีโอ 5 ครั้งแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับดูวิดีโอให้ครบ 10 ครั้งนะดูให้ครบทั้งหมดตามทำภารกิจตัวนี้นะครับให้เสร็จนะครับ1วันนะก็จะเป็นอันว่าทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในการเช็คอิน 1 วันตัวนี้เพื่อนๆต้องทำการเช็คอินให้ครบ 30 วันนะถึงจะสามารถถอนออกมาได้อยู่ที่ 27.13 บาทอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 1,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าสำหรับการหาคะแนนนะครับเพื่อนๆนะครับจะหาคะแนนได้อยู่2แบบนะ2แบบนะตัวแรกเล่นตามเนื้อเรื่องทุกคนผมได้รับเพิ่มอยู่ที่585คะแนนเดี๋ยวผมมาเล่นให้เพื่อนๆดูละกันนะว่าเล่นยังไงนะ สังเกตนะครับเราก็มาวางตัวที่เหมือนกันได้เลยนะสังเกตเราก็วางไปเรื่อยๆนะรวมไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ค่อยๆวางนะ วางไปเรื่อยๆได้เลย นี่คะแนนของเราก็จะรวมแบบนี้สังเกตจะเจอแบบนี้ขึ้นมานะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกรับถ้าเราทำการกดคลิกรับ1ทีเพื่อนๆต้องทำการดูวิดีโอ1ครั้งถึงจะสามารถรับเหรียญออกมาได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับถ้าเราดูครบ1ครั้งนะเราจะได้รับกี่เหรียญกันมันจะคุ้มหรือเปล่านะตอนนี้เราก็ดูวิดีโอมาถึงครึ่งทางแล้วนะ รอให้ครบ1นาทีหรือ30วินะครับขึ้นอยู่กับวิดีโอที่เราดูนะต้องขออภัยกับเสียงรบกวนแล้วก็เสียงนะพอดีว่า สุขภาพไม่ค่อยดีสักหน่อยในช่วงนี้ โอเคนะตอนนี้เราก็ทำการกดคลิกกาออกไปได้เลยนะครับจะมีการ กาออกอยู่นะโผล่กากบาทขึ้นมาทำการกดคลิก1ครั้งนะครับแล้วก็กาออกอีก1ที่นะครับนี่ทำการกดคลิกกาออกเดี๋ยวกดกาออกโอเคนะครับมาลองดูนะว่าเราจะได้รับเพิ่มอยู่ที่เท่าไหร่เราได้รับเพิ่มอยู่ที่129คะแนนนะครับเดี๋ยวเราไม่เอาคูณ2แล้วกันวิธีที่2นะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกที่ภารกิจนะครับตัวนี้นะครับผมจะตัดออกจากการเชิญเพื่อนนะการเชิญเพื่อนจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับก็คือนะครับต้องทำการเชิญเพื่อนเพื่อนของคุณต้องทำการใส่รหัสตรงนี้ด้วยนะนี่รหัสตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากใส่ของผมนะ1202445557นะครับเพื่อนๆสามารถรับคะแนนเพิ่มอยู่ที่500คะแนนตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสามารถรับคะแนนได้นะตัวที่2นะครับถ้าเพื่อนๆจะทำการเชิญเพื่อนนะหลังจากเพื่อนของคุณถอนเงินสำเร็จคุณจะได้รับ 1,000 คะแนนนะทุกคนคะแนนตัวนี้นะครับเราจะไม่ได้รับเป็นเหรียญนะทุกคนเพื่อนๆนะต้อง ได้รับตรงนี้นะครับได้รับเป็นธนบัตรแทนซึ่งธนบัตรตัวนี้เพื่อนๆต้องทำการดูวิดีโอให้ครบทำภารกิจจำนวน15ครั้ง17ครั้งดินะ17ครั้งซึ่งเยอะมากๆไม่ค่อยคุ้มนะวิธีการหาคะแนนของเราวิธีการหาคะแนนของผมนะมาดูนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่ภารกิจนะครับสังเกตนะครับจะมีคำว่ารางวัลอยู่นะอย่าลืมเช็คอินกันก่อนนะครับเช็คอินตรงนี้นะทำการกดเช็คอินนะเพื่อนๆจะได้รับเพิ่มอยู่ที่150คะแนนเดี๋ยวทำไมวิดีโอไม่โผล่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราทำการเช็คอินกันก่อนนะเพราะคะแนนของเราเนี่ยต้องหาเพิ่มอยู่ที่ 7,000 กว่าคะแนนนะซึ่งไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกันว่าเราจะหาเพิ่มอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ตอนนี้ก็ดูวิดีโอเกินครึ่งทางไปแล้วนะพวกนี้นะครับต้องทำการดูวิดีโอทุกครั้งนะถ้าเรากดออกแล้วก็เข้าใหม่ก็คือไม่สามารถทำงานรับได้นั่นเองเดี๋ยวเราจะมารอดูว่าเราจะได้รับกี่เหรียญการทำการกดคลิกกาออกเข้าไปได้เลยอ่ะกดคลิกกาออกนะได้รับเพิ่มอยู่ที่ 150 คะแนนนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่รางวัลได้เลยนะตรงศูนย์กิจกรรมตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยสังเกตนะครับผมเพิ่งเล่นเมื่อคืนเองทุกคนสังเกตนะเพิ่งเล่นเมื่อคืนเองได้รับเพิ่มอยู่ที่ 1,300 คะแนนไม่ใช่ 1,300 คะแนนดิ 3,000 คะแนนนะเพราะอัตราการแลกเปลี่ยนเกมนี้จะอยู่ที่120 คะแนนเท่ากับ 3,000 คะแนนในเกม การถอนเข้า TrueMoney Wallet ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ 3,690 คะแนนแล้วนะวิธีการหาคะแนนของเรานะครับมาดูเมนูแรกกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนในเมนูนี้นะครับพอง่ายสุดๆเลยนะครับสังเกตนะครับด้านซ้ายมือบนสุดนะครับจะมี บวก 10,000K อยู่นะครับแบบนี้ให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนี่ตรงนี้ได้ทุกคน 10,000K แบบนี้นะกดคลิกเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นจะเจอแบบนี้นะครับเพื่อนๆเลือกเล่นได้เลยนะว่าจะเล่นตัวไหนนะครับเพราะตัวนี้นะครับจะเป็นการทำภารกิจหาคะแนนเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูนะตัวที่ผมทำอยู่นะว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนี่ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับสำหรับการหาคะแนนนะครับเพื่อนๆเลือกเล่นได้เลยนะว่าจะเล่นแบบไหนถ้ามีแบบนี้นะทุกคนไม่มี คำว่าโกหรือทำภารกิจอยู่นะแสดงว่าเราทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับสำหรับเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูเล่นเกมฟุตบอลนะทุกคนเมนูเล่นเกมฟุตบอลนะเพราะตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมจัดอันดับนั่นเองนะครับทำการกดคลิกรับเข้าไปได้เลยนะ ก็จะมีการเล่นเกมนะทุกคนที่เราสามารถเล่นได้มาลองดูนะ โอ้โหเหมือนเกมซอฟต์แวร์เลยทุกคนค่อยๆเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเหรียญของเรานะครับจะถูกจัดอันดับนะ มาลองดูว่าเราจะถูกจัดอันดับไหมเฮ้ยมีคูณ2ด้วยอะทุกคนถือว่าคุ้มนะ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆนะ สไลด์กระโดดสไลด์ไปนะครับพวกนี้นะทุกคนก็จะเป็น เหรียญที่เราสามารถเอาไปเป็นลำดับได้นะทุกคนเมื่อเราจะเล่นให้ทำไมเหรียญน้อยจังอะ ปั๊บปั๊บโอ้โหแล้วเซียนอยู่แล้วนะโอ้โหล้มแล้วมาลองดูนะว่าเราจะได้รับกี่เหรียญนะครับทำการกดคลิก home กาออกนะกดคลิกกาออกกันก่อนนะครับเราได้อยู่ที่อันดับที่0นะทุกคนเพราะตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจะได้รับจริงๆกับเพื่อนๆนะต้องมีอันดับติดอันดับ top นะถึงจะสามารถ รับออกมาได้นั่นเองนะครับจะมีเวลาบอกอยู่นะมาดูเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูตรง กล่องจดหมายนะครับ เมื่อคะแนนถึงนะครับเราก็สามารถเอาไปแลกได้ตรงด้านล่างแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถเล่นรับคะแนนได้อยู่ที่เท่าไหร่ทำการกดคลิกเล่นไปก่อนนะครับเลือกได้เลยนะว่าจะเล่นตัวแบบไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหมวดของผมนะขึ้นอยู่กับการเล่นของเพื่อนด้วยแหละนะว่าใครจะได้เยอะได้น้อยนะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นลองดูแล้วกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ในการทำแบบสอบถามเรียบร้อยนะเพื่อนๆก็ทำไปได้เลยนะทุกคนตอบมั่วๆก็ได้นะครับเพราะตัวนี้นะเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะมีประมาณ20กว่าข้อนี่แหละนะครับถ้าเราทำเสร็จนะตัวนี้เพื่อนๆจะได้รับเพิ่มอยู่ที่1ถึง20 กว่าคะแนนนะครับซึ่งคุ้มมากๆทุกคนใช้ระยะเวลาไม่ถึง5 นาทีต่อการทำภารกิจ1ครั้งผมว่าคุ้มนะมองว่าคุ้มนะสำหรับเกมนี้นะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะคะแนนตัวนี้นะครับ120คะแนนเราแลกได้อยู่ที่ 3,000 กว่าคะแนนนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะเราก็เล่นๆไปเรื่อยๆนะตอนนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่าคะแนนของเราจะบวกเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับตอนนี้คะแนนของเราก็บวกเพิ่มเป็น88คะแนน มาลุยกันต่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการทำแบบสอบถามอีกนะทุกคนน่าจะมีประมาณเกือบ20ข้อนั่นแหละนะเดี๋ยวเราค่อยๆทำไปละกันตัวนี้นะครับเพื่อนๆกดข้ามก็ได้นะครับหรือไม่จำเป็นต้องทำนะครับตัวนี้ผมรีให้เพื่อนดูนะเพิ่มความเร็วในวิดีโอให้เพื่อนดูนะถ้าไม่เช่นนั้นนานพอสมควรนั่นแหละนะตัวนี้นะครับผมเล่นนานมากๆเลยนะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่าเราได้เพิ่มกี่คะแนน เพิ่มขึ้นเป็น107แล้วนะโอเคเล่นไปเรื่อยๆมีตัวไหนบ้างทุกคนลองหาดูก่อนนะมันจะมีตัวไหนบ้างตัวนี้ผมเล่นเยอะมากๆเลยนะกว่าจะถึงคะแนนแบบนี้อ่ะเล่นต่อแล้วกันนะครับคะแนนพวกนี้นะครับเราค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับอ่ะกดตกลงไปได้เลยตัวนี้เราตอบมั่วๆไปก็ได้นะไม่จำเป็นต้องจริงจังอะไรมากเกินไปนะค่อยๆตอบไปเรื่อยๆนะถ้าเราตอบผิดหรือตอบถูกนะครับไม่เกี่ยวกับคะแนนนะครับเพียงแค่เราทำให้สำเร็จก็พอนะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ โอ้โหนานพอสมควรอยู่นะถ้าผมไม่รีเนี่ยตัวนี้นะครับเพื่อนๆแนะนำถ้าเพื่อนๆจะทำหาคะแนนอ่ะตัวนี้เพื่อนๆทำเป็นแบบสอบถามดีกว่าน่าจะคุ้มกว่านะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับหลังจากที่ผมทำคะแนนเสร็จแล้วกันอ่ะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะค่อยๆรีทำคะแนนไปเรื่อยๆนะครับพวกนี้ก็จะทำแบบสอบถามชั่วคราวคะแนนบวกเพิ่มเป็น115แล้วนะโอเคบวกเพิ่มเล่นลองดูไปเรื่อยๆ เอาตัวเป็นคะแนนต่ำๆนะทุกคนเพราะภารกิจมันไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะ ค่อยๆเล่นนะโอเคอ่ะกดตกลงไปนะครับเลือกได้เลยนะตอบมั่วๆก็ได้นะตอบพอให้เสร็จก็พอนะเพราะบางครั้งเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะ โอเคกดตกลงไปนะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะโอ้โหนานพอสมควรอยู่นะ แบบสอบถามนะครับบางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับคะแนนที่เพื่อนๆขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะมีบาง ID นะที่มีคะแนนนะเยอะแล้วก็ทำน้อยนะถือว่าคุ้มสุดๆเลยแหละนะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะคะแนนของเราก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆทุกคน สะสมไปเรื่อยๆแล้วนะโอเคนะใกล้จะครบเรียบร้อยใกล้จะเต็มขีดสีฟ้าแล้ว เหลืออีกอยู่ประมาณ 3-4 การทำแบบสอบถามนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำสำเร็จเดี๋ยวเรากดออกไปก่อนนะ ปัญหากดออกก็คือเราต้องกดรัวๆนะถึงจะสามารถกดออกได้โอ้โหกว่าจะกดออกนะนานมากโอเคนะครับตอนนี้เราได้เพิ่มอยู่ที่8คะแนนเป็น123คะแนน หลังจากที่เราเล่นไปสักพักแล้วแหละนะพอดีว่าตอนที่ผมทำคลิปแบบทุกคน พอดีเกิดบั๊กขึ้นมาโอ้โหโชคร้ายมากๆเลยก็คือ ตัวที่เราถอนอ่ะมันหายไปทุกคนผมไม่ได้แคปหน้าจอให้เพื่อนดูนะก็คือตอนที่เราเล่นไปอ่ะมันเกิดบั๊กขึ้นมาหรือเน็ตช้าไม่รู้นะ1วันเต็มๆทุกคน1วันเต็มๆนะที่ผมไม่ได้ทำคลิปตัวนี้ว่าจะอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะก็คือเราไม่สามารถแลกคะแนนตรงนี้ได้นะเราต้องรอไปเรื่อยๆตอนนี้ผมข้อคะแนน173คะแนนแล้วนะหรือแลกเป็นเหรียญอยู่ที่ 5,190 คะแนน ตัวนี้นะทุกคนหรือหมวดนี้เมนูนี้นะครับผมมองว่าคุ้มสุดๆเลยแหละนะเพราะเป็นการหาคะแนน ที่ง่ายมากๆทุกคนเราหาเพิ่มแค่ 8,000 กว่าคะแนนหรือเราสะสมให้ครบอยู่ที่250 กว่าๆหรือประมาณ300นั่นแหละประมาณ300 กว่าๆนั่นแหละนะสะสมให้ครบ300คะแนนก็สามารถแลกออกมาได้แล้วนะสำหรับการหาคะแนนเข้า True Money Wallet EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาแลกให้เพื่อนดูนะตอนนี้เดี๋ยวผมขอสะสมให้ครบ200เหรียญกันก่อนนะขอสะสม200เหรียญเพราะจะถอนอยู่ที่ 6,000 กว่าคอยนะครับแลกเข้า True Money Wallet กันนะเดี๋ยว EP หน้านะตอนนี้ก็ตัวนี้เป็นประวัติของผมที่ผมทำการเล่นนะทุกคนนี่สังเกตนะมี50 23คะแนน15คะแนน19คะแนน8 8คะแนนแล้วก็50คะแนนมองหาเกมที่มันคุ้มๆอ่ะมันมีอยู่นะทุกคนนี่พวกทำแบบสอบถามก็มีเช่นกันเพื่อนๆลองไปหาดูได้นะครับลองไปเล่นดูได้เดี๋ยว EP หน้ามาแลกให้เพื่อนดูแล้วกันว่าเราสามารถแลกได้หรือเปล่า EP นี้สำหรับใครที่อยากหาคะแนนง่ายๆตัวนี้ผมแนะนำนะในหมวดนี้ถือว่าง่ายสุดๆเลยแหละโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ